เส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซานมณฑลกวางตุ้งคึกคักอย่างมาก ด้วยปริมาณรถยนต์จำนวนมากที่ใช้เส้นทางในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แรกหลังเปิดใช้อย่างเป็นทางการ เส้นทางนี้มีความยาว 24 กิโลเมตร ถือเป็นหนึ่งในโครงการข้ามทะเลที่ก่อสร้างยากที่สุดในโลก ช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางจากเซินเจิ้นถึงจงซาน จาก 2 ชั่วโมงเหลือประมาณ 30 นาที ช่วงเช้าของวันเสาร์มีผู้โดยสารเข้าแถวขึ้นรถโดยสารเซินเจิ้น-จงซานที่ป้าย Qianhai Bay และภายในไม่กี่นาทีที่นั่งกว่า 40 ที่เต็มหมด
主要是看那个桥，有很大的。
ผู้โดยสารบอกว่าจะไปเยี่ยมพี่สาวและชมวิวในจงซาน ขณะที่อีกคนบอกว่าอยากเห็นสะพานเซินเจิ้น-จงซาน
这个技术很发达，就想参观一下。
ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซานยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยรอบ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและจัดเลี้ยง เช่นบริเวณจุดชมวิวแฮปปี้ฮาร์เบอร์เขตเป่าอัน เซินเจิ้น เช่นบริเวณจุดชมวิวแฮปปี้ฮาร์เบอร์เขตเป่าอัน เซินเจิ้น เต็มไปด้วยรถโดยสารทะเบียนจงซานและเจียงเหมินจำนวนมาก ชาวเมืองไทซานเจียงเหมินบอกว่า
台山来这里应该有
ก่อนที่เส้นทางข้ามทะเลเซินเจิ้น-จงซานจะเปิดใช้งาน
三个多小时吧。
การเดินทางจากไทซานไปเซินเจิ้นต้องใช้เวลามากกว่า 3 ชั่วโมง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ได้มาเซินเจิ้น
没有在深圳通道之前的第一次来深圳了。
เขตเมืองจงซานมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างมาก ชาวเซินเจิ้นบอกว่าเดินทางมาจากผิงซานเซินเจิ้นตั้งแต่
就是深圳开了之后赶这波热潮，然后过。
7 โมงเช้าเพื่อมาชมเส้นทางข้ามทะเลนี้ เขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าประกอบด้วยฮ่องกงมาเก๊า
我们大概是7 点钟从。
และอีก 9 เมืองในมณฑลกวางตุ้ง มีประชากรรวมกันมากกว่า 80 ล้านคน และปีที่ผ่านมาเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจมูลค่ากว่า 14 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 98 ล้านล้านบาท